E ลากเส้นตรงลงมา ขีดเส้นจากซ้ายไปขวาทั้งหมดอีก 3 เส้น F ลากเส้นตรงลงมา ขีดเส้นจากซ้ายไปขวาทั้งหมดอีก 2 เส้น G ลากเส้นตรงจากซ้ายไปขวา แล้วลากเส้นตรงลงมาแล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเหมือนตะขอ
เฮ้ย
จีทำยาก
H ลากเส้นตรงลงมาสองเส้นขนานกัน
สนใจขนาดนี้เลยวะ
แล้วลากเส้นตรงกลางจากซ้ายไปขวา
เดี๋ยวต้องตรวจเว้ย
I ลากเส้นตรงลงมา แล้วลากเส้นจากซ้ายไปขวาสองเส้น ทั้งด้านบนและด้านล่าง J ลากเส้นจากซ้ายไปขวา ลากเส้นตรงลงมา แล้วโค้งไปทางซ้าย
อืม เข้าใจหาคิดดูเว้ย
K ลากเส้นตรงลงมา แล้วลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวาหนึ่งเส้น ลากเส้นเฉียงลงทางขวาอีกหนึ่งเส้น L ลากเส้นตรงลงมา แล้วลากเส้นตรงไปทางขวา M ลากเส้นตรงขึ้นไป ลากเส้นเฉียงลงไปทางขวา แล้วลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวา ลากเส้นตรงลงมา N ลากเส้นตรงขึ้นไป ลากเฉียงลงมาทางขวา แล้วลากตรงขึ้นไป
เอ็นสวย
O เขียนกลมๆเหมือนเลขศูนย์
เออ โอแล้วโอแล้ว
P ลากเส้นตรงลงมา ลากเส้นโค้งทางขวา
ไม่ทันก็สต็อปก่อน
Q
วาดเอแล้ว
ว่าทำอะไรต่อเอาใหม่ไง
A ลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางซ้าย
อือหือ
เฉียงลงไปทางขวา เขียนเส้นแนว B